บทที่ 7 ศัตรูเก่า เสียงจิ้งหรีดดังมาเป็นระยะ ชายหนุ่มสวมชุดราชการงานเมืองเต็มยศ จรดฝีเท้าเยื้องย่างอย่างระมัดระวังไปตามทางที่มีตนเพียงลำพัง สายตามองซ้ายขวาอย่างมีพิรุธ เมื่อเห็นทหารยามเดินผ่านก็หลบเข้าพุ่มไม้ กระทั่งปลอดภัยจึงเดินลัดเลาะเรื่อยไปจนถึงพระราชวังชั้นใน เขาเห็นโขลนหญิงเฝ้าประตูแน่นหนา จึงเลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นทางลับที่สามารถเข้าตำหนักและเป็นจุดนัดพบ หากแต่มีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มหลบเข้าไปซอกกำแพงเล็กๆ ความมืดสามารถบดบังร่างเขาไว้ได้ ชายหนุ่มยืนฟังเสียงสนทนา เหงื่อที่ใบหน้าเริ่มไหลเพราะความกลัว เสด็จท่านกลับเข้าตำหนักเถิดเจ้าค่ะ หากใครเห็นเข้าจักเกิดเรื่องได้ สตรีผู้งดงามส่ายหน้าไม่เห็นด้วย เอ่ยตอบว่า เรื่องบางเรื่องข้าสามารถฝากพวกเจ้าได้ แต่เรื่องนี้ข้าจักต้องทำด้วยตัวเอง มือบางลูบท้องน้อยอย่างเบามือ การตั้งครรภ์เป็นเรื่องที่ต้องปิดเป็นความลับ หากไม่แล้วบุตรคนนี้อาจไม่ได้เกิดมาเช่นครรภ์ก่อนๆ ไม่นานชายหนุ่มที่นัดหมายก็มาถึง พ่อท่านและแม่ท่าน ฝากพี่นำยาสมุนไพรมาให้เจ้า และฝากฝังให้เจ้ารักษาครรภ์นี้ให้ดี หมื่นจรัสพูดกับน้องสาวตนเองก่อนจะเอ่ยสำทับถึงข้อระวังต่างๆ ฝ่ายชายหนุ่มที่แอบอยู่ข้างกำแพงแม้ไม่อยากฟังเรื่องคนอื่นก็ได้ยินชัดเจน เขาเคยได้ยินเรื่องการตั้งครรภ์ของเจ้าของตำหนักมาบ้าง หากแต่เบื้องบนผู้ปกครองฝ่ายในมีใครจะเก็บเอาไว้แล้วไซสนมนางในเหล่านี้ก็มิอาจเก็บเอาไว้เช่นกัน แสงไฟถูกจุดขึ้นสร้างความตกใจให้กับพวกนาง ผู้เป็นเจ้าของตำหนักรีบบอกให้พี่ชายหนีไป หากถูกพบเข้าจะโดนลงโทษเอาได้ ดังนั้นเมื่อนางกำนัลและทหารหญิงมาถึง จึงเหลือเพียงเจ้าของตำหนักและข้าหลวงคนสนิท สิ่งที่พบในจุดเกิดเหตุ คือของบำรุงครรภ์มันจะไม่เป็นเรื่องใหญ่ หากทหารเหล่านั้นไม่พบว่ามีตราขุนนางหล่นอยู่ด้วย ด้วยเหตุนี้ เจ้าของตำหนักจึงถูกตั้งข้อหาคบชู้และถูกนำตัวเข้ากุมขังในคุกหลวงทันที ชายหนุ่มมองคนกลุ่มนั้นจากไป แล้วจึงเลี่ยงเดินออกมา แสงไฟที่ส่องมาทำให้เห็นใบหน้างามที่ดูคล้ายเจ้าพระยากรมนาคนปัจจุบันได้อย่างชัดเจน ใบหน้าคมมีสีหน้าโล่งใจก่อนจะรู้สึกเสียดาย นึกถึงใบหน้างามที่กำลังจะไปพบหากแต่วันนี้ไม่สะดวกเสียแล้วจึงได้แต่หายตัวไปอย่างรวดเร็ว รุ่งเช้าวันใหม่แก้วกานดาที่กำลังจัดผ้าใส่หีบเพื่อเตรียมเข้าวังพรุ่งนี้ก็ได้ยินเสียงวิ่งดังขึ้นเรือนมา สิ่งที่สร้างความแปลกใจให้เธอคือคนที่วิ่งมาเป็นแม่ชบา หญิงชาววังผู้งดงามเรียบร้อย เธอเอ่ยทัก แม่ชบา วิ่งเป็นกับเขาด้วยหรือวาจาหยอกล้อเด็กสาวชบาหายใจไม่ทันจึงได้แต่เอ่ย เสด็จท่าน แล้วหยุด แก้วกานดารีบวางผ้าลงถามไถ่เสด็จท่านทำไม ทรงป่วยหรือเจ้า อีกฝ่ายโบกมือปฏิเสธแต่ก็ไม่สามารถพูดได้ เสด็จท่านถูกจับเข้าคุกหลวงฐานคบชู้เมื่อคืนนี้แม่แก้ว แก้วกานดาขมวดคิ้วกว่าเดิม มองหญิงสาวที่นั่งหมดแรงหมดสภาพนางวังก่อนจะเดินไปนั่งใกล้เพื่อสอบถามเหตุการณ์เสด็จท่านทรงพระครรภ์และเห็นว่าท่านได้นัดพบชายชู้เพื่อแจ้งข่าวเมื่อคืนเป็นไปไม่ได้แก้วกานดารู้ว่าพระองค์ทรงครรภ์ได้2 เดือนแล้วและคนที่เสนอให้พระองค์ปิดไว้คือเธอเพื่อความปลอดภัยของเด็กในครรภ์เหตุเพราะครรภ์ก่อนแท้งโดยไม่สามารถหาสาเหตุได้อย่างไรก็ตามหากครรภ์นี้อายุถึง3 เดือนย่อมมีภูมิคุ้มกันมากกว่าครรภ์อ่อนเพียงแต่ชายที่ว่าจะต้องเป็นพี่ชายของเสด็จท่านแน่ เพราะก่อนออกจากวังเธอเคยมีหน้าที่ไปรับยาจากหมื่นจรัสคงเพราะเธอออกจากวังประจวบเหมาะกับยาหมดหากท่านจะไปรับด้วยตัวเองก็ไม่สะดวกจึงให้หมื่นจรัสมาส่งถึงตำหนักใน มือบางกุมศีรษะคิดลำดับเหตุการณ์ความเป็นไปได้หลังจากฟังชบาเล่าว่ามีนางกำนัลและทหารหญิงเข้ามาจับกุมทันทีที่หมื่นจรัสปรากฏตัวแสดงว่าทุกอย่างถูกเตรียมการไว้หมดแล้ว เพียงรอเวลาให้เสด็จท่านตกหลุมพรางหากเป็นเช่นนี้หนทางช่วยเหลือคงจะยากแล้วด้วยมีประจักษ์พยานและของกลางที่เป็นตาประจำตัวของหมื่นจรัสข้าจักเข้าวังบัดเดี๋ยวนี้แม่ชบาไปด้วยหรือไม่เด็กสาวพยักหน้ากึ่งวิ่งกึ่งเดินกลับเรือนเพื่อเรียนมารดาแก้วกานดาออกไปเรียนพ่อท่านและแม่ท่านที่ศาลากลางหอผู้เป็นพ่อพูดเพียงว่า จักทำสิ่งใดแม่แก้วต้องใช้สติให้มากอย่าได้โอ้อวดเกินตนจักเป็นภัยแก่ตนรู้หรือไม่ผู้เป็นพ่อรู้ว่าเด็กสาวสนใจเรียนรู้กฎหมายบ้านเมืองทั้งยังชำนาญกว่าข้าหลวงที่เขาสอนสั่งและปกครองมานานเด็กน้อยใช้เวลาเพียง2 ปีก็สามารถโต้ตอบและโต้แย้งจากผิดเป็นถูกได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ จนสร้างความพอใจให้แก่เขาหากแต่บุตรตนนั้นเป็นหญิง ลูกทราบเจ้าค่ะแรงงานนี้ก็ให้พ่อท่านออกหน้าเช่นเดิม เรื่องนี้คงแล้วแต่พ่ออยู่หัวท่านหากมีทางให้พ่อรับคดีนี้ไว้ตัดสิน อาจจะพอขยับเวลา เพื่อให้เจ้าหาหลักฐานมาช่วยเสด็จท่านแต่หากผิดจริงพ่อก็จักไม่ลดโทษเด็ดขาดแก้วการดามองบิดาเรารู้สึกนับถือความเที่ยงธรรมของท่านท่านมีทั้งความเมตตาและความซื่อสัตย์ยากจะหาผู้ใดเปรียบไปเถิดสัมภาระที่หนักพ่อจะให้บ่าวส่งตามไปให้ผู้เป็นบิดากำชับอีกครั้งเพราะกลัวว่าเด็กสาวจะขาดสติ จำไว้เจ้าอายุเพียง11 ขวบแก้วการดามองตัวเองแล้วถอนใจ เมื่อไหร่เธอจะโตสักที การกลับเข้าวังครั้งนี้เป็นไปอย่างรีบร้อนแก้วการดาและชบาสับเท้ารวดเร็วเมื่อถึงตำหนักก็ยิ่งตกใจ ตำหนักถูกปิดนางกำนันล้วนถูกขังในคุกหลวงเพื่อสอบสวนโขนประตูที่คุ้นเคยกันเอ่ยกับนางว่าพวกเจ้าโชคดีที่มิได้อยู่ในตำหนักเมื่อคืนแก้วการดาไม่ดีใจสักนิดพออยู่หัวอนุญาตให้ผู้ใดเข้าเฝ้าเสด็จหรือไม่โขนประตูส่ายหน้ามีสีหน้ากังวลใจเช่นกันด้วยเจ้านายตำหนักนี้มีเมตตากับพวกนางโข แก้วการดาเริ่มคิดทบทวนก่อนจะนึกถึงหมื่นจรัสแม่ชบาเจ้ากลับเรือนก่อนเถิด เรื่องเป็นเช่นนี้หากอยู่ต่อจักไม่ดีและข้าจักไปหาหมื่นจรัสเพื่อปรึกษาให้ข้าไปด้วยเถิดแม่แก้วข้าอยู่เรือนข้าก็ร้อนใจหาได้อยู่สบายไหมแก้วการดาพยักหน้าเห็นด้วยก่อนออกจากวังเพื่อไปยังเรือนท่านเสนาบดีฝ่ายขวา เรือนท่านเสนาบดีฝ่ายขวาอยู่ใกล้ตลาดท่าจีนเมื่อมาถึงกลับพบความเงียบผิดปกติแม้แต่บ่าวก็ไม่มีแก้วการดาจึงถือวิสาสะขึ้นเรือนโดยไม่ได้รับเชิญ เราก็พบท่านเสนาบดีฝ่ายขวาคุณหญิงละไมและหมื่นจรัสมีบ่าวรับใช้ไม่ถึง10 คน เพียงชั่วข้ามคืนมิตรสหายก็หนีหายไปสิ้นเจ้าของบ้านเงยหน้ามองแขกที่เพิ่งขึ้นเรือนหมื่นจรัสเห็นว่าเป็นนางในน้อยที่เคยพบกันบ่อยๆครั้งเสด็จให้มารับยาจากเขา เด็กสาวมีความระแวดระวังและรอบคอบมากในการพบกันแต่ละครั้งจำได้ว่าเมื่อเดือนก่อนตอนนัดพบกันนอกตำหนัก เด็กสาวให้เอาใบบัวห่อยาและของบำรุงแล้วทับด้วยการบูรดอกไม้เครื่องหอมเพื่อกลบกลิ่นของยาสมุนไพร ทำให้นายประตูไม่ทันสังเกตหรือจับผิดสิ่งที่อยู่ในตะกร้าดูเหมือนเด็กสาวจะมีความคิดความอ่านและรอบคอบเกินอายุแม่แก้วเขาเรียกเด็กสาวก่อนเชื้อเชิญให้นั่งและแนะนำให้บิดามารดารู้จักแม่แก้วบุตรสาวของออกยารามาธิบดี กับคุณหญิงพุทธซ้อนขอรับเด็กอย่างนั้นหรือเหตุใดเจ้าถึงพูดกับแม่ เรากับนางเป็นแม่หญิงที่ฉลาดปราดเปรื่องกันเล่าไม่คิดว่าจากตัวน้อยนิดแก้วการดาก้มลงกราบคุณหญิงระไมเริ่มมองว่าเป็นเรื่องปกติเสียแล้วถึงสมองเธอจะ30แต่ร่างกายก็ยังเป็นเด็กวันยังค่ำเธอหันไปมองหมื่นจรัสขอคุยกับพี่ท่านเป็นการส่วนตัวได้หรือไม่ชายหนุ่มพยักหน้าเดินนำไปยังห้องหนังสือแล้วเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยกลัวจะทำให้เธอเสียเกียรติแม้จะเป็นแค่เด็กน้อยก็ตามช่วยเล่าเหตุการณ์อีกครั้งได้หรือไม่ชายหนุ่มกำลังจะเล่าก็ถูกเด็กสาวยกมือห้ามไม่ดีกว่าตอบทีละคำถามหมื่นจรัสพยักหน้าท่านไปถึงยามใดใกล้3 ทุ่มแล้วหนา ตอนนั้นหน้าประตูใกล้จะปิดแล้วท่านออกไปยามใดพูดคุยกันเพียงครู่ไม่กี่ประโยคจำได้ว่าตอนออกจากตำหนักได้ยินเสียงฆ้องบอกเวลาพอดีแก้วการดาครุ่นคิดปกติ3 ทุ่มข้าราชการที่มีหน้าที่ปฏิบัติต้องออกจากพระราชวังแล้วตอนนั้นมีใครเห็นหมื่นจรัสหรือไม่ตอนท่านออกจากวัง ท่านเห็นผู้ใดออกมาหลังท่านหรือไม่คิดให้ดีก่อนตอบหมื่นจรัสเดินวนไปวนมา ก่อนนึกได้ว่าข้าไม่ค่อยแน่ใจนัก ตอนนั้นเมื่อพ้นวังแล้วข้าคิดจะกลับไปอีกครั้งก็สวนทางกับพระยากรมนา แต่ข้าไม่แน่ใจว่าท่านเพิ่งพบปะพูดคุยกับสหายที่ร้านน้ำชาหน้าวัง หรือเพิ่งออกมาจากวังเจ้าพระยากรมนาอย่างนั้นหรือคนผู้นั้นไปทำอะไรในเวลาใกล้จะปิดประตูวัง คงต้องไปสอบถามร้านน้ำชาว่าเขาพบกับผู้ใดบ้าง ข้าจะไปร้านน้ำชาเพื่อสอบถามบางอย่างแก้วการดาจะขอตัวหมื่นจรัสกลับพูดขึ้น ให้ข้าพาเจ้าไปเถิด จากอันตรายเสียเปล่าหากเด็กสาวตัวน้อยเช่นเจ้า วิ่งไปทั่วพระนคร แก้วการดาเห็นด้วยจึงกราบลาท่านเสนาบดีและคุณหญิงระไมเธอหันมองเด็กสาวอีกคน แม่ชบา ข้ากับหมื่นจรัสจักไปสืบข่าวในตลาดและใกล้พลบค่ำแล้วข้าจักแวะส่งเจ้าที่เรือนเสียก่อนแม่ชบาพยักหน้ารับกลับถึงเรือนแล้วเจ้าอย่าลืมส่งข่าวให้ข้ารู้นะแก้วกานดาพยักหน้าก่อนจะรีบขึ้นเรือ ร้านน้ำชาที่ว่าเป็นเพิงไม้ไผ่มุงทางมะพร้าวตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่บริเวณท้ายประตูวังมีโต๊ะสำหรับลูกค้าเพียง4โต๊ะคนขายเป็นชาวจีนอายุประมาณ40ปี หนวดเครายาวเหมือนอาแปะในหนังจีนโบราณ แก้วกานดาสำรวจโดยรอบร้านนี้อยู่ค่อนข้างไกลจากตลาดและใกล้ทางลับ ใช่ทางลับเธอหาพบโดยบังเอิญเมื่อหลายปีก่อนและใช้เพื่อนำยาจากหมื่นจรัสไปให้เสด็จท่านทางลับถูกปิดด้วยก้อนหินแต่หากขยับกลไกก็สามารถเปิดทางเล็กๆให้คนเข้าออกจากพระราชวังได้โดยง่ายแสดงว่าทางลับคงมิใช่ทางลับอีกแล้วใครกันเมื่อสอบถามเจ้าของร้านก็ได้ความว่าวันนั้นเจ้าพระยากรมนาเพียงเดินผ่านร้านหาได้แวะพักหรือพบปะกับสหายแก้วกานดานั่งคิดในร้านน้ำชาจะยกแก้วน้ำชาขึ้นดื่มก็มีสายตาดุจากอีกฝั่ง เจ้ายังเด็กนักเป็นน้ำเปล่าดีหรือไม่ ชายหนุ่มหวังดียกกาน้ำส่งให้แทนแล้วดึงแก้วน้ำชามาดื่มแทนกาแฟ เหล้า ฉันก็ดื่มมาแล้วย่ะ น้ำชายังน้อยไปวิญญาณสาว 2,000 ปีเถียงในใจ ก่อนจะยกน้ำเปล่าขึ้นดื่มตอนนี้บุรุษเดียวที่เธอสงสัยคือเจ้าพระยากรมนาแต่จะหาเรื่องไปพบเขาได้อย่างไรกันหน้าตาเป็นเช่นไรยังไม่รู้ กลับเรือนกันเถิดเจ้าแม่แก้วช้ากว่านี้จะดึกแก้วกานดามองท้องฟ้าที่ไร้แสงไฟเราพยักหน้าเห็นด้วยเดินตามหมื่นจรัสขึ้นเรือ นั่นเจ้าพญากรมนาเสียงชายหนุ่มบอกทำให้แก้วกานดาหลุดจากความคิดก่อนหันมองชายหนุ่มตรงท่าน้ำที่เพิ่งขึ้นจากเรือแก้วกานดาหยุดชะงักมองชายหนุ่มซึ่งมีใบหน้าเหมือนชายที่เธอรู้จักในชาติที่แล้ว ทรงธรรม ไม่ว่าชาติไหนเธอก็จำชายที่มีใบหน้าแบบนี้ได้ขึ้นใจ ว่าเคยทำให้เธอเจ็บปวดขนาดไหน หมื่นจรัสเดินเข้าไปหาก่อนเอ่ยทักตามมารยาทเราหันมาแนะนำเด็กสาวให้อีกฝ่ายรู้จักแม่แก้วไหว้ท่านเจ้าพญาบดินทร์สิเจ้า แม้จะไม่อยากยกมือก็ต้องยกน้องไหว้เจ้าค่ะ ท่านมีธุระกับผู้ใดหรือ เจ้าพญาบดินทร์ยิ้มอย่างคนใจดีให้แก้วกานดา แล้วตอบหมื่นจรัส นัดพบปะกับขุนเรืองเป็นปกติ แล้วท่านเล่า หมื่นจรัสมองเด็กสาวที่กำลังถูกเจ้าพระยากรมนาจับจ้องคิ้วหนาขมวดไม่รู้ตัว จากนั้นก็ขอตัวลา พาแม่แก้วกลับเรือนขอรับ ชายหนุ่มหันไปยังแก้วการดา ไปเถิดเจ้า แก้วการดาพยักหน้ารับ ยกมือไหว้อีกฝ่ายเพื่อบอกลาเช่นกัน แต่เดินไปได้เพียงนิด ก็นึกได้ว่ามีเรื่องสำคัญกว่าความแค้นในอดีต หมื่นจรัสมือเล็กดึงแขนเสื้อของหมื่นจรัสตามไปเจ้าค่ะ ไม่รอให้ชายหนุ่มพยักหน้าเห็นด้วย มือเล็กดึงแขนเสื้อของชายหนุ่มไปด้วย เด็กสาวมองหาเจ้าพญาบดินทร์เห็นอีกฝ่ายเดินไปทางท้ายวังท่าทางมีพิรุธอย่างชัดเจน เจ้าพญาบดินทร์หันมองด้านหลัง รู้สึกเหมือนตัวเองถูกใครจับจ้อง ทำให้แก้วการดาที่ตามมารีบดึงตัวหมื่นจรัสแอบหลังพุ่มไม้ มือเล็กจับแขนเสื้อหมื่นจรัสไม่ยอมปล่อย ชายหนุ่มมองมือเล็กสลับกับใบหน้าเด็กสาว ภาพใต้บรรยากาศยามเย็นใกล้ค่ำแสงอาทิตย์กำลังส่งแสงสีทองทำให้เด็กสาวดูงดงามมีเสน่ห์เขาไม่เคยมองนางใกล้ชิดเช่นนี้มาก่อน ชายหนุ่มดึงมือที่จับแขนเสื้อออกแล้วจับมือเด็กสาวแทนส่วนเด็กน้อยไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะมัวแต่มองเจ้าพญาบดินทร์จนเห็นอีกฝ่ายเข้าไปนั่งในร้านน้ำชาแต่ก็ไม่มีใครมานั่งด้วยหมื่นจรัสคอยปัดยุงไม่ให้กัดผิวขาวนวลละออของเด็กสาวหากเธอโดนกัดต้องเห็นรอยชัดเป็นแน่ เจ้าจักรอท่านอีกนานหรือไม่หาไม่ท่านออกยาจากห่วงหนาแก้วการดาไม่ได้ตอบแต่ดึงแขนชายหนุ่มไปโน่นแล้วเจ้าค่ะทางเดียวกับทางลับที่เธอเคยใช้ ชายหนุ่มหันมองเจ้าพญาบดินทร์ก่อนจะกดบ่าน้อยเจ้าคอยตรงนี้อันตรายนักข้าจักตามไปแต่มาบอกจงซ่อนตัวอย่าให้ผู้ใดเห็นแก้วการดามองชายหนุ่มที่สะกดรอยตามไปติดๆเสียงของดังกังวานบอกเวลา3 ทุ่ม อีกฝ่ายนัดใครไว้ คนคนนั้นต้องเป็นสนมนางในเป็นแน่ แล้วเขาได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเสด็จท่านหรือไม่หากเห็นเราจะนำเขาเป็นพยานได้อย่างไร แก้วการดาเริ่มคิดหนัก จากที่คิดว่าต่างคนต่างอยู่คงต้องหาวิธีพบปะพูดคุยสักคราเสียแล้ว แสงจันทร์ในคืนเดือนมืดทำให้ยุงยิ่งเยอะกว่าปกติแก้วการดาปัดป้องจนแทบอยากจะเอายากันยุงมาฉีดให้ตายแต่เมื่อไม่มีมือน้อยจึงค่อยๆไล่ตีทีละตัว ส่งผลให้ตอนนี้แขนเธอเต็มไปด้วยรอยยุงกัดเสียงใบไม้ไหว แก้วการดาหาท่อนไม้เมื่อเสียงนั้นใกล้เข้ามาทุกที แม่แก้วดีที่หมื่นจรัสเรียกเสียก่อนไม่อย่างนั้นเธอต้องเอาไม้ฟาดหัวเขาเป็นแน่ หมื่นจรัสมองภาพเด็กน้อยตัวจ้อยกำลังยกไม้หมายจะตีหัวคนที่กล้าบุกรุกความเป็นห่วงที่มีก่อนหน้าก็หมดสิ้นรู้ว่าเด็กสาวหาได้รังแกง่ายอย่างที่เขาคิดไม่ว่าอย่างไรท่านหมื่นแก้วการดาทิ้งไม้วิ่งเข้าไปหาชายหนุ่มมองเด็กสาวที่อยู่ตรงปลายจมูกแม้ตัวจะสูงเพียงบ่าแต่แววตาช่างงดงามว่าอย่างไรท่านหมื่น มือบางโบกไปมาหรือเขาจะตกใจไม้ที่เธอถือจนสิ้นสติ ท่านหมื่น แก้วการดาเขย่าท่อนแขนเขา หมื่นจรัสได้สติกลับมา พี่ตามไปถึงทางลับและเจ้าพญาบดินทร์ใช้ทางนั้นเพื่อไปยังตำหนักของ ชายหนุ่มกระซิบข้างหูกลิ่นดอกแก้วลอยเตะจมูกเขาข่มใจไม่ให้หลงไหลหรือทำอะไรไร้สติแก้วการดาได้ฟังเราก็ไม่ได้สนใจชายหนุ่มอีกสมองกำลังประมวลผลหากเป็นอย่างที่หมื่นจรัสเห็นก็แสดงว่าคนเป็นชู้คือคนที่อยู่เบื้องหลังการจับกุมเสด็จท่านแล้วเธอจะทำเช่นไร จะหาหลักฐานจากที่ไหนกัน เอาเถิดเป็นไงเป็นการแก้วการดาออกจากพุ่มไม้ตรงไปยังประตูลับหมื่นจรัสได้สติรีบเดินตามไป เจ้าจะทำกระไรแม่แก้วหมื่นจรัสรีบดึงมือเด็กสาวไว้ เรื่องนี้มิอาจรอช้าเสด็จท่านอยู่ในคุกไม่แน่วันพรุ่งจักมีการสำเร็จโทษ อย่างไรคืนนี้เราก็ต้องหาพยานให้จงได้พยานในที่นี้เธอไม่รู้ว่าเขาเห็นเหตุการณ์หรือไม่ ถึงไม่เห็นเธอก็จะทำให้เขาเป็นพยาน ดูเหมือนเจ้าพญาบดินทร์จักมีเรื่องพบปะพูดคุยกับสนมพอสมควรกว่าจะออกจากวังก็เกือบเที่ยงคืนแก้วการดาที่ถูกยุงกัดจนไม่รู้จะเกาตรงไหนเริ่มหงุดหงิดไหนจะชายหนุ่มอีกคนที่คอยตบยุงให้พร้อมกับส่งสายตากรุ้มกริ่มยิ่งทำให้เธอหงุดหงิดกว่าเดิมเสียงกำแพงขยับออกแก้วการดาจึงเดินไปยืนรอแม่แก้วหลบก่อนเถิด แววตาแข็งกร้าวของเธอหันไปสื่อว่าไม่หลบเมื่อเจ้าพญาบดินทร์เปิดออกมาก็พบทั้งสองยืนรอประจันหน้าอยู่แล้วไม่มีทางหลบได้อีกสีหน้าตระหนกตกใจมองเด็กสาวตัวน้อยค่อยๆย่างเข้ามาหาแววตาแข็งกร้าวบ่งบอกว่าหากคิดจะหนีเขาได้ตายตรงนี้แน่ ดังนั้นชายหนุ่มจึงยืนนิ่งไม่ขยับ ข้าจะไม่พูดมาก ท่านคงรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ฉะนั้นหากไม่อยากให้เรื่องนี้ถูกตรวจสอบ และท่านได้รับผลกรรมที่ทำ พรุ่งนี้จงไปยังศาลกรมวัง แล้วบอกว่า เด็กสาวยกนิ้ว กระดิกให้ชายหนุ่มโน้มตัวลงมา รู้สึกเบื่อตัวเองที่ตัวเล็ก จากนั้นเธอก็บอกสิ่งที่เขาต้องทำ และข้าจักไม่บอกเรื่องประตูนี้ แต่ไม่พูดว่าท่านจักทำสิ่งใดอีก เจ้าพญาบดินทร์ยืนหน้าซีดเผือด ไม่ว่าทางไหนก็มีแต่แย่กับแย่ หากทำอย่างที่เด็กสาวว่า เขาต้องขัดแย้งกับกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์ และหญิงที่เขาแอบคบหาจะโกรธเคืองเป็นแน่ แต่หากให้เลือกโกรธกับหัวและยศที่สวมอยู่ เขาย่อมเลือกแบบหลัง แก้วกานดาเดินไปเพียงสองก้าวก็หันควับกลับมา อ้อ หากท่านไม่ทำตามแล้วก็ ข้าจะขอพ่อท่านให้เมตตาละเว้นโทษตาย แต่จะให้ท่านค่อยๆอดข้าวทีละมื้อสองมื้อ จนขาดใจตายแทน เรื่องขู่พยานที่ทำผิดจริงนั้น เธอถนัดเป็นที่สุด แน่ใจนะว่านั่นคือเด็ก หมื่นจรัสหันมองเด็กสาว ขนแขนลุกสู้ นางไม่รู้จักคำว่ากลัว คำว่าตายหรืออย่างไร เจ้าพญาบดินทร์มองเด็กน้อยที่เดินจากไป มีประโยคหนึ่งออกมาจากปากเขาเพียงแผ่วเบา เด็กคนนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อย